รายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาพวกเราไปติดตามชีวิตของสองตายายอายุ 80 ปีในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ที่ต้องเกี่ยวข้าวในนาแล้วนำไปขายค่ะ ถึงแม้จะอายุมากแล้วแต่ว่าก็ต้องฝืนทรมานสังขารและร่างกายของตนเอง เนื่องจากถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่มีกินสองตายายคู่นี้จะต้องฝืนทนและลำบากไปอีกนานแค่ไหน ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ตาลีเจือกุดขมิ้นอายุ 84 ปีชาวบ้านกุดขมิ้นตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิและยายกาวันเจือกุดขมิ้นวัย 82 ปีที่ครองรักกันมายาวนานยังคงประกอบอาชีพทำนาพื้นที่ 4 ไร่เศษแม้ว่าจะขาดทุนเนื่องจากต้นทุนในการทำนาสูงกว่าการทำนาสมัยเก่าโดยเฉพาะค่าปุ๋ยค่าไถนาค่าปลูกค่าเกี่ยวเพื่อเป็นการลดต้นทุนคุณตาลิต้องใช้วิธีเกี่ยวข้าวเองถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เอื้ออำนวยด้วยวัย 84 ปีส่วนคุณยายกาวันก็ทำหน้าที่หลังบ้านประกอบอาหารไว้รอคุณตาลิเนื่องจากคุณยายสุขภาพไม่แข็งแรงดวงตาฝ้าฟาง
ก็ตั้งแต่ดูนะเด้ ยังที่กินจะไปไหนได้พอได้กินอยู่
ทั้งสองตายายพออายุมากขึ้นและสุขภาพไม่แข็งแรงทำไม่ไหวจึงทำได้แต่เพียงตาลิคนเดียวบ่อยครั้งที่ตาลิถูกเคียวบาดมือเพราะสายตาไม่ดีอีกทั้งร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่ทำก็ไม่มีข้าวกินเวลาว่างตาลิก็จะมาดักปลามาให้ตนทำหน้าที่ทำกับข้าวไว้รอตาเตรียมน้ำเตรียมผ้าให้ผัดเปลี่ยนอยู่กินตามประสาชาวบ้านกินง่ายอยู่ง่ายแค่มีตามีลมหายใจไปวันๆก็สุขพอแล้ว ถึงจะเฒ่าชแรแก่ชราเพียงใดเรี่ยวแรงจะถดถอยมากเท่าไหร่ตายายไม่เคยหยุดที่จะทำหรือมีโอกาสที่จะพักกับเขาสักทีถ้าไม่ทำคือต้องอดเหนื่อยมาทั้งชีวิตไม่เคยรู้จักคำว่าสบายกับเขาสักทีร่วมมอบน้ำใจดีๆให้กับคุณตาคุณยายถึงความแก่ที่โรยรับ ความอาภัพจะส่งถึงเดียวดายและรำพึงหวนคิดถึงวันที่จะสบาย และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ